สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 22 มกราคม 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ข้างหลังนะครับ เลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับฮานอยนี้นะออกเวลา 4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็นนะครับตั้งแต่ 4 โมงตรงถึง 4 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครชอบก็กดติดตามด้วยนะครับใครไม่ชอบก็ กดติดตามด้วยนะครับ สักครู่นะครับเริ่มเลยนะ มาชมเลยนะครับขายนี้นะ4 5 6นะครับเน้นที่5กับ6นะฟันธงที่5นะครับส่วน4เป็นตัวรองนะครับ4เป็นตัวรองนะ4เป็นตัวรองนะครับส่วนชุดเจาะ58 59 50 51 52นะครับ68 69 60 61 62นะครับไปกลับนะไปกลับล่างด้วยนะครับครับส่วนชุดวินนะครับ5 6 8 9 0 1นะครับตามนี้นะครับ สำหรับทางนี้เป็นสายเจาะนะครับ สายรูดรูดกับวิ่งนะครับเน้นที่5นะครับ5กับ6นะครับลอง4นะครับครับประมาณนี้นะครับส่วนตัวเน้นเนี่ยก็คือ012นะ012นะครับฝั่งทางนี้นะครับนี่ทางนี้นะครับทางท้ายนะ012ก็คือ4 5 6จับคู่กับ012ว่างั้นเถอะ5005 5115 5225 6006 6116 6226นะครับถ้า4มาก็ 40 41 42นะครับตามนี้นะครับส่วนสายรูดก็รูดที่5เป็นหลักนะ5เป็นหลัก6เป็นรอง4เป็นทางเลือกนะครับใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็อยู่เฉยๆครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับประมาณนี้ครับไม่ชอบก็ไม่ต้องนั้นนะครับไม่ อย่าเอามาทุกข์ใจถ้าเกิดไม่ชอบก็เฉยๆประมาณนี้นะครับ ครับ ถ้ามันมาจริงๆก็ ฟุกเฉยๆถ้ามันไม่มาก็ว่าแล้วเชียว ประมาณนี้นะครับมนุษย์หาอะไรที่มันพอดีไม่มีหรอกประมาณนี้นะครับ เน้นที่รูดนะครับรูดนะครับรูดนะครับ5นะครับกับ6เป็นหลักนะครับ5กับ6นะ ครับตามนี้เลยนะครับเอามาดูชุดจริงคราวนี้มาดูชุดที่ว่า ชุดที่ว่านั้นนะครับ จดเอาด้วยนะครับแคปเจอหน้าจอด้วยนะครับ4 5 6นะครับเน้นที่4กับ5นะครับ50 51 52เด่นนะ6 4 0 4 1 4 2นะครับส่วนตัวรองก็คือ พิมพ์ผิดนะเนี่ย ความจริงมัน6นะในนี้เอา6 6ก็6นะครับหรือว่าใครชอบ4ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับครับ โอเคตามนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็อยู่เฉยๆลุ้นลมเพื่อความบันเทิงก็ไม่ต้องลุ้นลมเพื่อความบันเทิงหรอกอยู่เฉยๆดีที่สุดนะครับถ้าเกิดไม่ชอบนะ ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะครับขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีครับ